กมลรัตน์ เคลนส์เคิร์จ้ะ
กมลรัตน์เคลนส์
เคลนส์เคิร์
เคอร์
จ้ะ
กมลรัตน์เคลนส์เคอร์
เคลนส์เคิร์
มีปัญหาชีวิตคืออะไรนะเวลานี้
มีเรื่องเด็กค่ะ
เรื่องเด็ก
มีเรื่องเด็กแล้วก็ครอบเศียรพ่อปู่มา
จ้ะ
ไม่แล้วสุขภาพร่างกายอะไรยังไงชีวิต
ไม่มีค่ะ
ไม่มีอะไรเลย มีแต่อยากจะส่งวิญญาณเด็กไปเลย
ค่ะ ค่ะ
ท่านเทวดา
งั้นบอกมาเลยท่านเอ๋ย เด็กกี่คนกันเลยเล่าหนา
คนเดียวจ้ะ
คนเดียวจะ
งั้นจะส่งไปเกิดหรือเปล่าคะ
ส่งค่ะ
ส่งเลยเออ
งั้นเด็กหนาหญิงหรือชาย
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้
เป็นชายครับ
อ๋อลูกเธอเป็นผู้ชายเออเออ
ชื่อกิติพงศ์ครับ
กิตติพงศ์
เออ
เห็นเขาบอกบวชแล้วก็รีบมาเอาเลยเห็นเขาไปกันก็รีบอยากไป
เหรอเออลูกเธอ
กิติพงศ์ครับ
อ่ะมีปัญหาอะไรจะรายงานบ้าง
ปัญหาอะไรครับ
อยู่กับเขามีปัญหาอะไรเขามีปัญหาอะไรหรือเขาไม่มีปัญหาอะไรเลย
เขาเชื่องช้าคิดไม่ทันกิติพงศ์รำคาญ
บื้อเหรอ เพราะอะไร
ใช่ ไม่รู้เขา
หรือเป็นเองธรรมชาติหรือว่า มีเทวดาอยู่เลยทำให้
เขาบางทีก็ดื้อนะหลวงตา
เขาดื้อเหรอเออ พูดไม่รู้เรื่องอยากจะไม่รู้เรื่องก็ไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหม เอาไงดีจะต้องปรับอะไรจูนอะไรมันถึงจะเป็นปกติ
ก็ให้ผมไปก่อนแล้วกันแล้วเขาก็สวดมนต์เยอะๆเดี๋ยวมีสติมากขึ้นเดี๋ยวเทวดาก็คงช่วยเขาแหละหลวงตา
เออ เทวดาเขาก็จะควบคุมเขาได้ดีขึ้น
ครับ
เป็นนะป่ะ
เป็นค่ะ
เป็นเหรอ
เป็นเออเออ
ดื้อๆบื้อๆไปเรื่อย
ค่ะค่ะ
บางทีก็หยุดดูนิ่งเฉยเลย
ๆช็อตไปเหรอ
ไม่รู้อยู่นิ่งๆถามเขาดิหลวงตาอยู่ๆก็ยืนนิ่งๆเฉยเลย
เหรอ
ผมผลักไงก็ไม่เดิน อยู่นิ่งๆเออ
เหรอ
เออเออ
เออไปเหรอ
ก็งงอะไร
แฮงเหรอเครื่องแฮงเหรอ
เป็นอะไร ใช่ครับก็งงเป็นอะไร
เป็นนะป่ะ
ยิ่งตอน เป็นค่ะยิ่งตอนถือศีลยิ่ง
ตอนไปถือศีลยิ่งเป็นหนักเลย
เหรอ
เป็นหนัก
นะแม่
ค่ะ
เป็นเองหรือว่ามีเทวดาอะไรไปทำให้มันช็อตไป
เป็นเองแหละ
เป็น
เป็นเอง
หลวงตา
เอง
ไปโทษเทวดาไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออมันจะช็อตก็ช็อตไปเลย
ใช่ แต่ผมก็มีส่วนหน่อยนึงนะ
อ่ะ เธอใช่ไหม อ่าดีละ ก็ กี่วันจ๊ะ
15 วันหลวงตา
15 วัน
15 วัน
จ้ะ
แล้วเขามีกรรมอะไรมีความผิดอะไรกับเทวดาเปล่า
ไม่มีหรอกหลวงตาเพียงแต่เขาดื้อไง
ดื้อเออ
เทวดาก็พยายามจะอยากช่วยเขาแต่เขาก็ดื้อ
เหรอ
ดื้อก็คิดเยอะบางทีก็ไม่คิดก็ไม่คิดเลยก็ยืนบื้อ มันจะคิดก็คิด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 ไม่มีหยุดพอหยุดก็
เหรอ เครื่องแห้งไปเฉย
ใช่หลวงตาเป็นอะไรอ่ะดูหน่อยสิ
แสดงว่าต้องไปเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนไอ้เขาเรียกอะไรว่าอะไหล่แล้วใช่ไหมสมองเสมอง
หรือเปล่าผมไม่รู้เดินเดินอยู่ชนกันล้มตึ้งเลยผมอ้าวหยุดเฉยเลยอ้าวเบรกก็ไม่บอก
เหรอ เหรอ
มันจะคิดผมบอกว่าหยุดคิดได้แล้วก็คิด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 ไม่รู้คิดอะไรคิดเยอะคิดแยะพอหยุดหยุดเฉยเลยหลวงตา
คิดไม่หยุด เหรอ
อ้าว เอายังไงวะ
เออ
ก็งงตัวเอง
แล้วเธอไปเช็คสมองมั้งหรือเปล่า
ไม่เช็ค
ไม่มีอะไรหรอกหลวงตา
เป็นเองนิสัย อยู่
แต่เดี๋ยวถ้าเขาสวดมนต์เยอะๆภาวนาเยอะๆอ่ะ
เออ
เดี๋ยวเทวดาก็ช่วยได้ครับ
อันนี้ สาธุ
เมื่อวานแม่
ก็ให้เด็กเท่านี้
ไปใช่ไหม
อาหารการกินสัตว์มียัง
กินยังเสื้อผ้ายังปล่อยสัตว์ก็ยังค่ะ
กินก็ง่ายๆหลวงตาโจ๊กเอ้ยข้าวต้มเอ้ยปลาต้มโกเอ้ยอะไรที่เขากินกัน
อ่ะ โจ๊กปลาต้องโก
กินง่ายๆข้าวมันกงข้าวมันไก่กินได้หมดไม่เรื่องมากครับผมกิติพงศ์ง่ายๆผลไม้ก็ได้หลวงตาฝรั่งแตงโมส้มงอกแงะได้หมดครับ กินจนอ้วนตุ้ยเลยครับ
อ่า โอเคเปล่า
ค่ะ
จัดได้ตามนี้
เสื้อผ้า
ชุดขาวแล้วกันครับ
ชุดขาวเด็ก5 ขวบ
เขาชอบสวดมนต์ชอบปฏิบัติเข้าไปกับเขา จะได้มีชุดขาวใส่แล้วหลวงตาเนาะ
ปล่อยสัตว์อะไรคะ
ปล่อยเลย ปล่อยเต่า3 ตัวก็พอครับ